จะบอกว่าไม่ใช่แค่ตอนที่เวิร์กช็อปหูแดงนะครับ
อ่า
เมื่อวานซีนแรก
จริงเหรอ
กันครับ
งั้นเล่นให้มันเหมือนเดิมหน่อยได้ไหม สามรอบอ่ะเล่นไม่เหมือนกันสักรอบเลยพี่นิวเขาลำบาก
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เตะบอล
เตะบอลเหรอ
เก๋าอ่ะ
เตะบอล
ซีนนี้ต้องทำอะไรครับซีนนี้ทำอะไรครับ
นั่นนั่นเลยครับ
ซีนนี้ทำอะไรครับ
เตะบอล
ทำอะไรครับ
นี่น่าจะมีคนเล่นเป็น
ไม่เตะบอลซีนนี้ไม่เตะบอล
แล้วทำอะไรอ่ะ
ซีนนี้ที่นี่ไง มันวาดรูปไง
ซีนวาดรูปข้างสนามบอล
ใช่
อ๋อตรงนี้อ่ะพี่ stand อ่ะพี่
ใช่
super close up ได้เลยครับ
นั่งกวนๆได้เลยนะขึ้นไปแตะไหล่เลยเออจับเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเกินอันนั้นนะ
เกินไปเอาเกินไป
อันนี้เกิน
เกินไป
เออนี่วาดเองนะครับ
โอ้
เซียน
อ่าแล้วหันมา
สุดยอดจริงเลยอ่ะ
อยากเข้ามหาลัยอะไรครับ
ผมอะฮะอยาก
คณะอะไรครับอยากเข้าคณะอะไรครับ
อยากเข้านวัดครับมสว
ในเรื่องดีมึงปูลูกมาขนาดนี้มาวัดอะไรล่ะ
มันมันเรียนมันเรียนอะไรนะศิลปศิลปกรรมเหรอ
ชื่ออะไร
นวัด
นี่วาดเอง
นี่
ทำไมเรา present รูปนี้อ่ะ
เราเล่น
ทำไมเรา present รูปนี้อ่ะทำไมเราถึงต้อง present
จะบอกว่าไม่ใช่แค่ตอนที่เวิร์กช็อปหูแดงนะครับ
อ่า
เมื่อวานซีนแรก
จริงเหรอ
กันครับ
อย่าโดนแซวแล้ว พวกคุณนะ
พวกคุณนะ
เมื่อวานเรามีคำถามคำถามหนึ่งที่เพิร์ธยังไม่ตอบ
ครับพี่
นางเอกที่อยากเล่นด้วย
เออใช่ยังไม่ตอบเลย
ถ้าแบบถ้าเลือกได้ใครก็ได้
ได้หมดเลยจริง
ไม่เอาดิ
มันต้องมีหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าอยากร่วมงานกับคนนี้ที่สุดในชีวิต
เออ
ๆ ได้หมดเลย
คือได้หมดเลยมันมันได้หมดอยู่แล้วแหละเขาจ้างอะไรมามึงต้องเล่นแหละ
เอาพี่ต่อ
แต่ว่าถ้ามึงเลือกได้ไง
เขาถามเราเขาถาม
เออ
ถ้าเลือกได้
ไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ยังยังไม่รู้อ่ะ
สายตามันบ่งบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้
เออสายตาคือมี
เออ
พูด
ไม่ยังไม่มี
สักที
ไม่มี
ชื่อย่ออะไรชื่อย่ออะไร
ไม่มียังไม่รู้เลย
ที่รุ้สัตว์อะเล่นสามรอบ ไม่เหมือนกันสักรอบกูตัดยังไงดีนะ
เล่นไปให้เผื่อเลือกใช้ไง
กูตัดยังไงดีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ซีนนี้ให้ดูตัด
งั้นเล่นให้มันเหมือนเดิมหน่อยได้ไหมสามรอบอ่ะเล่นไม่เหมือนกันสักรอบเลยพี่นิวเขาลำบาก
ไม่ใช่กูด้วย
ปีนี้มันเพิ่งผ่านการทะเลาะมาเมื่อวานเมื่อวานเราทะเลาะกับอีแก๊งนั้นไป เหมือนเราเดินมาแล้วก็มามองงานที่จะเกิดขึ้น ความรู้สึกจริงๆอ่ะแม่งจะต้อง happy ในวันจบใช่ป่ะ แต่กลับตรงข้ามเราแบบ เหมือน blank ไปเลยไม่รู้อะไรเลยตอนนี้เพิร์ธฉากนี้เป็นไงบ้าง
เอ่อฉากนี้ไม่เกี่ยวฮะฉากหน้าฮะฉากนี้เราไม่มีบทพูดครับ
มิกมิกมิกฉากนี้เป็นไงบ้าง
กำลังท่องของหน้าเข้าไป ฮะ ไปไป
ต่อต่อฉากนี้เป็นไงบ้าง
อะไรวะ
เอาพูดเลยฮะฉากฉากนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยมีอยู่คนละประโยค
สู้ๆนะ
สู้นะครับ
แต่ผมไปเครียดฉากหน้าอยู่
ให้เป็นกำลังใจให้ สู้นะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
เขียนต่อเร็วเขียนต่อเร็ว
ไม่เป็นไรหรอก ข้าวแกรอจนพี่เขาจะเรียนจบแล้วนะ รออะไรอีกอะคะ งั้นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันไปเรียกให้ จะไปหาพี่บุญด้วย
เออ ดันเรามา เราก็ปรับมาแล้วก็ มองนิดนึงมันจะมี เป็นไงบ้างกองนี้
สนุก สนุกดีฮะจริงๆก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่นิวอีกเรื่องสุดท้ายกับพี่นิวนี่ก็
เฮ้ย เรื่องสุดท้ายเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าบังเอิญรักสองฮะ
อ๋อตกใจนึกว่าเรื่องนี้เรื่องสุดท้าย งงแล้วนะ
ก็ดีใจฮะได้กลับมาทำงานกับพี่นิว นั่นแหละ
จะบอกว่าโตขึ้นมาก
หรอ
เมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีเพิร์ธเสน่ห์สัตว์
หรอ
จริงโคตรเท่เลยนี่คิดถึงภาพแบบเพิร์ธทำอัลบั้มกันไหม <laughs> เพิร์ธดูดีมากจริง
ร้องเล่นๆ หรอเราร้องเพลงให้
เหมาะกับบนเวทีมาก thank you มากครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับ